สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เคยสงสัยกันไหมคะว่า เวลาเราพูดถึงผู้นำที่ดีเนี่ย เรากำลังมองหาอะไรกันแน่
อืม นั่นสินะครับ
คือเป็นแค่คนที่ไม่เคยทำผิดกฎหมายเลย หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ซึ่งคำถามนี้นี่แหละครับ ที่พาเรามาสู่ประเด็นที่ โอ้โห ร้อนแรงมากในการเมืองไทยตอนนี้
เรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบรอบด้านเลย จากข้อมูลหลายแหล่งมาก ทั้งบทความข่าวจากแนวหน้ากรุงเทพธุรกิจไทย พี บี เอส ไทยโพสต์ ไทยรัฐ และก็ผู้จัดการออนไลน์
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เรายังมีบทวิเคราะห์แถลงการณ์จากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ที่สำคัญเลยคือส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะชวนคุยกันให้เคลียร์ไปเลยค่ะว่า ไอ้คำว่ามาตรฐานทางจริยธรรม ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่
และทำไมจู่ๆมันถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ถกเถียงกันได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือข้อเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยไปได้ขนาดไหน โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกล่องคำว่ามาตรฐานทางจริยธรรมกันก่อนเลยดีกว่า ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องคุณธรรมทั่วๆไป แต่จริง ๆ มันไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมคะ มันถูกเขียนเป็นกฎหมายเลย
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ นะ แต่มันเป็นรูปธรรมมากๆ อยู่ในรัฐมนตรีปี หกสิบ ที่หลายคนให้ฉายาว่า รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
อ๋อ
คือเจตนาเขาชัดเจนเลยครับว่าอยากจะเปลี่ยนเรื่องจริยธรรมที่มันจับต้องยากๆ เนี่ย ให้กลายเป็นกฎเกณฑ์ที่บังคับใช้ได้จริง ซึ่งหัวใจของมันก็อยู่ในมาตรา หนึ่งหกศูนย์
มาตรา หนึ่งหกศูนย์ มีท่อนไหนที่แบบต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยไหมคะ
มีสองอนุมาตราที่เป็นประเด็นหลักเลยครับ คือ สี่ ที่บอกว่ารัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม
และ ห้า ที่บอกว่าต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
แล้วค่ะค่ะคำว่าเป็นที่ประจักษ์เนี่ย มันวัดกันยังไงคะ ฟังดูเหมือนต้องเป็นคนดีแบบ ไม่มีข้อสงสัยเลย ชนิดที่ว่าเดินไปไหนก็มีออร่าออกมาแบบนั้นหรือเปล่า
นั่นแหละครับคือประเด็นเลย
มันตีความได้กว้างมากเลยนะ
ใช่ครับคำว่าเป็นที่ประจักษ์กับอย่างร้ายแรงนี่แหละ ที่เป็นทั้งจุดแข็งคือตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่เปิดให้ตีความได้หลากหลายสุด
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคืออะไรคะ
ๆ คือคนที่นิยามว่าอะไรคือจริยธรรม กลับไม่ใช่นักการเมืองเอง
อ้าว แล้วใครเป็นคนเขียนกฎเกณฑ์นี้ขึ้นมาล่ะคะ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเก้า ระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่า คนที่จัดทำมาตรฐานทางจริยธรรมนี้ คือศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ
โอ้โห
เขาร่วมกันร่างขึ้นมา แล้วพอประกาศใช้ปุ๊บ กฎนี้ไม่ได้ใช้แค่กับองค์กรของเขาเองนะ แต่ถูกนำมาบังคับใช้กับสส สว แล้วก็คณะรัฐมนตรีด้วย
เท่ากับว่าองค์กรตรวจสอบเป็นคนเขียนกฎให้นักการเมืองต้องปฏิบัติตาม
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือ นักการเมืองต้องเล่นตามกติกาที่คนนอกสนามเป็นคนเขียนให้
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันก็อาจจะดีในแง่ความเป็นกลาง แต่ก็น่าจะสร้างความตึงเครียดได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับแนวคิดของดรบัณฑิตนิถาวร ที่เขียนบทความไว้ในกรุงเทพธุรกิจได้น่าสนใจมาก ท่านมองว่าจริยธรรมมันอยู่เหนือกฎหมาย หรือ above the law
เหนือกฎหมาย ยังไงคะ
ลองนึกภาพตามนะครับว่ามีเส้นแบ่งอยู่เส้นหนึ่ง อะไรที่อยู่ใต้เส้นคือผิดกฎหมาย อันนี้ชัดเจนทำไม่ได้
ค่ะ
ส่วนที่อยู่เหนือเส้นคือถูกกฎหมาย แต่ในโซนที่ถูกกฎหมายนี่แหละครับ มันยังแบ่งได้อีกเป็นถูกกฎหมายและทำได้ กับถูกกฎหมายแต่ไม่ควรทำ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ไอ้ช่องว่างระหว่างทำได้กับไม่ควรทำนี่แหละ คือพื้นที่ของจริยธรรม
ถูกต้องครับ
อย่างเช่น การใช้เส้นสายฝากคนเข้าทำงาน มันอาจจะไม่ผิดกฎหมายข้อไหนชัดๆ แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็พยายามจะเอากรอบไม่ควรทำนี่แหละ มาให้มันมีบทลงโทษที่ชัดเจนขึ้น
โอเค พอมีกฎที่ตีความได้กว้างขนาดนี้ แล้วคนเขียนกฎกับคนใช้กฎเป็นคนละกลุ่มกัน แถมบทลงโทษก็แรงมาก มันก็ต้องมีเคสที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ให้เห็นแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
โอ้โห เกิดผลกระทบที่สั่นสะเทือนวงการเมืองหลายครั้งเลยครับ มีกรณีศึกษาที่กลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญสำคัญหลายเคสเลย
เช่นเคสไหนบ้างคะ
ไล่มาตั้งแต่ของคุณปารีณาไกรคุปต์ อดีตสสในคดีรุกที่ดินของรัฐ ซึ่งศาลก็ตัดสินว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง
เคสนั้นก็ดังมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็ยังมีเคสอื่นอีกที่ขยายขอบเขตการตีความออกไปอีกใช่ไหมคะ
มีครับ อย่างกรณีของคุณพนิกาวานิชที่ถูกร้องเรียนเรื่องโพสต์ในโซเชียลมีเดียในอดีต
เดี๋ยวค่ะ โพสต์ในอดีตนี่คือหมายถึงก่อนเป็นนักการเมืองอีกเหรอคะ
ใช่ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนที่เธอจะเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองซะอีก
โห ย้อนหลังกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า มาตรฐานนี้มันครอบคลุมไปถึงพฤติกรรมในอดีตด้วย และมันก็ไม่ได้หยุดแค่นักการเมืองระดับสสนะครับ มันลามไปถึงระดับนายกรัฐมนตรีเลย
หมายถึงกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กรณีของคุณเศรษฐาที่ถูกร้องเรียนเรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี
อ๋อ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าการแต่งตั้งนั้นขัดต่อมาตรฐานจริยธรรม จนเป็นเหตุให้ตัวนายกเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วย
เคสนี้คือตัวเองไม่ได้ทำผิดโดยตรง แต่ผิดเพราะไปแต่งตั้งคนอื่นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติเข้ามาทำงาน ความรับผิดชอบมันโยงกันไปหมดเลยนะคะ
และล่าสุดที่ยังอยู่ในการพิจารณาก็คือกรณีของคุณแพทองธารชินวัตรที่ถูกร้องจากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน
อืมอืม
ซึ่งในคำวินิจฉัยรับคำร้องของศาลเนี่ยมีการให้เหตุผลที่น่าสนใจว่า การสนทนานั้นอาจเป็นการกระทำที่บั่นทอนนโยบายของรัฐบาลไทยในเรื่องเขตแดน
โห อันนี้ไปไกลกว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแล้วนะคะ กลายเป็นเรื่องความมั่นคงเรื่องนโยบายต่างประเทศไปเลย แสดงว่าคำว่าจริยธรรมในบริบทนี้มันครอบจักรวาลจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วบทลงโทษสำหรับคนที่ถูกตัดสินว่าผิดนี่มันรุนแรงแค่ไหนคะ
รุนแรงมากครับ จากข้อมูลของสื่อหลายสำนัก ระบุตรงกันเลยว่า ผู้ที่ถูกตัดสินว่าฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง จะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ครับ และอาจถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกไม่เกิน สิบ ปี
ฟังแล้วอึ้งไปเลยนะ นี่มันคือโทษประหารทางการเมืองชัดๆเลย แรงกว่าคดีอาญาบางประเภทอีก พอเป็นแบบนี้ก็เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงมีคนอยากจะแก้
ครับ เหมือนเป็นดาบที่คมเกินไป
ใช่ แล้วข้อเสนอที่ว่าอยากจะแก้เนี่ย เขาอยากจะลบคมมันออกไปแค่ไหนคะ
พอโทษมันแรงขนาดนี้ก็เลยมีความพยายามผลักดันให้แก้ไขอย่างจริงจัง ซึ่งตอนนี้จากข้อมูลที่เรามี มันตกผลึกออกมาเป็น สอง แนวทางหลักๆ ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
น่าสนใจมาก ขอเริ่มที่แนวทางแรกก่อนเลยค่ะ
แนวทางแรกมาจากฝั่งพรรคเพื่อไทยครับ อาจจะเรียกแนวทางนี้ได้ว่าเป็นการปรับแก้ให้ชัดเจนขึ้น เขาไม่ได้จะยกเลิกนะ แต่พยายามจะปรับจูนกฎเดิมให้มันรัดกุมขึ้น
เขาเสนออะไรบ้างคะ
ข้อเสนอหลักๆก็คือ หนึ่ง แก้ไขข้อความในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ จากเดิมที่บอกว่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ค่ะ ที่เราคุยกันว่ามันกว้างมาก
ใช่ครับ เขาเสนอให้แก้เป็น ไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ขอเบรกตรงนี้ก่อน ฟังเผินๆเหมือนจะคล้ายกันนะคะ แต่ความหมายมันกลับตาลปัตรเลย
ครับ การเปลี่ยนจากต้องพิสูจน์ว่าตัวเองดีเป็นที่ประจักษ์ ไปเป็นแค่พิสูจน์ว่าได้ไม่ทำชั่วอย่างประจักษ์นี่ มันเปลี่ยนเกมไปเลยใช่ไหมคะเหมือนกับว่าจากเดิมที่มาตรฐานตั้งไว้สูงมาก ตอนนี้ขอแค่ไม่มีหลักฐานมัดตัวก็พอแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนภาระการพิสูจน์ หรือ burden of proof โดยสิ้นเชิงเลย
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
นอกจากนี้เขายังเสนอแก้มาตรา หนึ่งหกศูนย์ห้า ด้วยว่า การจะพิจารณาเรื่องจริยธรรมร้ายแรงได้ ก็ต่อเมื่อคดีอยู่ระหว่างการดำเนินการในศาลฎีกาแล้วเท่านั้น
อ๋อ เพื่อป้องกันการใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งกัน
ใช่ครับ และยังอยากเพิ่มเงื่อนไขให้การถอดถอนรัฐมนตรีโดยศาลรัฐธรรมนูญ ต้องใช้มติ สอง ใน สาม ของตุลาการทั้งหมดด้วย โอเค นั่นคือแนวทางแรกคือการปรับจูนกฎเดิมให้มันคมน้อยลง แล้วอีกแนวทางหนึ่งล่ะคะ เห็นว่าแตกต่างกันสุดขั้วเลย
สุดขั้วจริง ๆ ครับ เพราะแนวทางของพรรคประชาชนอาจจะเรียกว่าเป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย แนวคิดหลักของเขาคือ ต้องแยกเรื่องการตรวจสอบจริยธรรมออกจากการทุจริตให้เด็ดขาดจากกัน
แยกกันยังไงคะ ในเมื่อมันดูจะเกี่ยวข้องกันอยู่
เขามองว่าเรื่องการทุจริตที่มีหลักฐานชัดเจนผิดกฎหมายอาญา อันเนี้ยให้เป็นหน้าที่ของศาลไปเลย เป็นกระบวนการยุติธรรมไป
ค่ะ
แต่เรื่องจริยธรรมที่เป็นนามธรรม ตีความได้ร้อยแปดและมักจะเกี่ยวข้องกับความคาดหวังของสังคม เรื่องแบบนี้ควรเป็นความรับผิดชอบทางการเมือง ที่ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินเองผ่านคูหาเลือกตั้ง
โอ้โห อันนี้คนละเรื่องเลย พรรคแรกเหมือนอยากจะปรับจูนกฎเดิมให้มันแฟร์ขึ้น แต่อีกพรรคคือบอกว่าโยนกลไกนี้ทิ้งไปเลย
ครับ ให้ประชาชนตัดสินกันเอง
ถ้าประชาชนยังเลือกเข้ามาก็ถือว่าพวกเขายอมรับได้ สุดโต่งกันคนละทางจริง ๆ
ใช่ครับ ข้อเสนอของพรรคประชาชนจึงต้องการยกเลิกอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระในการนิยามและวินิจฉัยเรื่องจริยธรรมไปเลย เพราะมองว่ามันเสี่ยงเกินไปที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
พอมีข้อเสนอที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ มันก็ต้องมีเสียงวิจารณ์ทั้งสองฝั่งแน่นอน ฝ่ายที่อยากแก้เนี่ยเขากลัวอะไรกันแน่คะ อะไรคือเหตุผลหลักๆ ที่เขารู้สึกว่ากฎเดิมมันอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว
เหตุผลหลักที่ถูกยกขึ้นมาบ่อยที่สุดก็คือ ความคลุมเครือของตัวบทกฎหมายนี่แหละครับ มันเปิดช่องให้ตีความได้กว้างจนน่ากลัว
อืม
ในบทความของไทย พี บี เอส มีการยกตัวอย่างสมมุติที่เห็นภาพมาก เขาบอกว่าถ้าจะตีความกันให้สุดทางจริง ๆ นะ คนที่เคยได้ใบสั่งจราจรเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ก็อาจจะถูกขุดขึ้นมาอ้างได้ว่าเป็นผู้ที่เคยฝ่าฝืนกฎหมาย
ฮ่าฮ่าโอ้โห ถ้าตีความกันแบบนั้นจริงนี่นักการเมืองคงไม่มีใครรอดเลยนะคะ ใครบ้างจะไม่เคยทำผิดกฎจราจร นี่มันสะท้อนว่าตัวบทกฎหมายมันเปิดกว้างจนน่ากลัวจริง
และความคลุมเครือนี้เองครับ ที่นำไปสู่ความกังวลข้อที่ สอง คือ มันอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อกำจัดคู่แข่งได้ง่ายเกินไป
ๆ ค่ะ
ทำให้องค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างศาลหรือองค์กรอิสระ มีอำนาจเหนือเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง
ฟังดูมีเหตุผลในมุมของคนที่กังวลเรื่องการใช้อำนาจเกินขอบเขตนะคะ แล้วฝั่งที่คัดค้านการลดมาตรฐานล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง ทำไมเขาถึงอยากจะเก็บดาบที่คมกริบเล่มนี้ไว้
ฝ่ายที่คัดค้านก็มีจุดยืนที่หนักแน่นไม่แพ้กันครับ อย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สด ออกแถลงการชัดเจนเลยว่า มาตรฐานจริยธรรมที่สูงแบบนี้คือจุดแข็งของรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
อ๋อ
การไปแก้ไขหรือลดทอนมาตรฐานนี้ ก็เท่ากับทำให้การเมืองไทยถอยหลังกลับไปสู่ยุคที่การทุจริตเป็นเรื่องปกติ และเขายืนยันว่าต้องคงหลักการความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เอาไว้ให้ได้
ก็คือมองว่านี่เป็นเกราะป้องกันประเทศชิ้นสุดท้ายที่ต้องรักษาไว้ ถ้าไม่มีตรงนี้ การเมืองก็จะกลับไปแย่เหมือนเดิม
ที่เราอ้างถึงไปตอนต้น
ค่ะ
ท่านชี้ให้เห็นอีกแง่มุมที่น่าคิดมาก ท่านมองว่าปัญหาที่แท้จริงของการเมืองไทย อาจไม่ใช่เรื่องมาตรฐานจริยธรรมสูงหรือต่ำ แต่คือการบังคับใช้กฎหมายปราบปรามการทุจริตที่ไม่มีประสิทธิภาพ
อืม อันนี้น่าคิดมากเลยค่ะ เหมือนเรากำลังใช้ยาผิดโรคหรือเปล่า
ใช่ครับ ท่านมองว่าพอเราปราบโกงด้วยกฎหมายปกติไม่ได้ผล ก็เลยต้องหันมาพึ่งเรื่องจริยธรรมที่เป็นนามธรรมมาเป็นเครื่องมือแทน ซึ่งมันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกบิดเบือนไปใช้ในทางการเมืองได้ง่ายกว่า
ค่ะ
และสุดท้ายยังมีเสียงจากนักวิเคราะห์หลายคนที่แสดงความกังวลไปในทางเดียวกันว่า ไม่ว่าจะแก้ด้วยแนวทางไหนก็ตาม การลดมาตรฐานทางจริยธรรมลง อาจเป็นการปูพรมเปิดประตูให้นักการเมืองสีเทา สามารถเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญได้ง่ายขึ้น ซึ่งผลเสียอาจจะตกอยู่กับประเทศในระยะยาว
เป็นภาพที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างความปรารถนาดีที่อยากจะเห็นการเมืองใสสะอาด มีผู้นำที่มีคุณธรรมสูงส่ง กับความกลัวว่าเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายนั้น มันจะคมเกินไปจนถูกบิดเบือนไปใช้เป็นอาวุธทำลายล้างทางการเมืองเสียเอง เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกลงไปในทุกแง่มุมของประเด็นมาตรฐานทางจริยธรรม ดิฉันว่าตอนนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่า หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้ มันคือความตึงเครียดระหว่างสองแนวคิดที่กำลังต่อสู้กันอยู่
ใช่ครับ แนวคิดแรกคือ ความจำเป็นที่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมที่สูงส่งสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะ เพื่อเป็นหลักประกันว่าคนที่มีอำนาจจะใช้อำนาจนั้นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจริงๆ
กับอีกแนวคิดหนึ่งคือ
คือความเสี่ยงที่มาตรฐานที่สูงส่งและคลุมเครือนั้น จะถูกตีความตามอำเภอใจ และกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ
ตลอดการพูดคุยเราได้ย้อนกลับไปดูที่มาของมันในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงผ่านกรณีศึกษาต่างๆ ที่ทำให้นักการเมืองระดับบิ๊กเนมต้องตกม้าตายกันมาแล้ว
ครับ และได้สำรวจข้อเสนอแก้ไขที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งแบบที่พยายามจะซ่อมแซมกฎเดิมให้ดีขึ้น กับแบบที่อยากจะรื้อทิ้งแล้วสร้างระบบคุณธรรมกันใหม่ โดยใช้เสียงของประชาชนเป็นที่ตั้ง
อืม
บทความของดรบัณฑิตนิจถาวรที่เราคุยกันตอนต้น เขาขีดเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่ผิดกฎหมาย กับสิ่งที่ผิดจริยธรรม หรือสิ่งที่ทำได้แต่ไม่ควรทำไว้อย่างน่าสนใจ
ค่ะ
การถกเถียงทั้งหมดในวันนี้ ดูเหมือนจะนำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และอาจจะเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือ ใครควรจะเป็นผู้ขีดเส้นแบ่งความไม่ควรนั้นให้กับนักการเมือง ระหว่างศาลและองค์กรอิสระที่มีความเป็นกลาง แต่ไม่ได้มาจากประชาชน หรือจะเป็นประชาชนในคูหาเลือกตั้งที่มีสิทธิ์เต็มที่ แต่อาจตัดสินใจด้วยข้อมูลและความรู้สึกที่แตกต่างกันไป และอะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริง หากเราเลือกคำตอบที่ผิด
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ